Hello, good morning.
ทุกคนคะวันนี้ไปไหว้พระขอพรวันเกิดกับน้องแพรนะคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้คือวันเกิดของน้องแพรเอง
Happy birthday to you.
นั่งกระเช้ามาหลายรอบแล้ว วันนี้ก็เลยนั่งรถเมล์บ้าน ทุกคนดูทางสิ แทบจะไม่มีทางตรงลงรถอ้วกแทบพุ่ง
ไม่ชอบ ไม่ชอบ
ถึงแล้วครูถึงแล้วครูใจเย็นๆดีนะที่อากาศข้างบนนี้ มีลมเย็นๆพัดมาให้ชื่นใจตลอดเลย ก็เลยเดินบันไดขึ้นไปไหว้พระแบบสบายๆ ที่ที่แพรมาว่าวันนี้ เรียกว่าพระองค์ใหญ่นะคะ บันไดที่นี่ยาวมากค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ เด็กอย่างน้องภูยังเดินได้เลย เหนื่อยก็นั่งพักเอา
น้องภูกินไหมครับ
เก่งครับ เก่ง ทุกคนขอพรไปด้วยกันนะคะ ส่วนน้องแพรก็ขอให้ครอบครัวทุกคนร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุข
สาธุครับน้องภูขอให้ทุกคนมีความสุขครับน้องภูรักกาได้นะเดี๋ยวไปเที่ยวกันหมดนะ
บ๊ายบาย